ชาวราศีตุลของท่านที่เกิดในวันที่ 17 ตุลาคมถึง 15 พฤศจิกายนนะครับ เดือนนี้ก็เป็นเดือนสิงหาคมปีพุทธศักราช 2567 นะครับนะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดไพ่ดูกันว่าดวงการงานการเงินความรักโชคลาภและสุขภาพของชาวราศีตุลในเดือนนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ สำหรับชาวราศีตุลที่เปิดเข้ามารับชมคลิปนี้นะครับแอดมินก็ขอให้ท่านตั้งจิตอธิษฐานขอให้ไพ่ที่แอดมินเปิดขึ้นมานี้ จงตรงตามความเป็นจริงทุกๆประการนะครับขอให้โชคดีครับผม สถานการณ์ของชาวราศีตุลในเดือนนี้นะครับไพ่ที่ท่านได้คือไพ่9ถ้วย ในเดือนนี้นะครับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ความรักหรือแม้กระทั่งเรื่องงานก็ดีนะครับหลายๆเรื่องเนี่ยนะครับนะมีแนวโน้มที่จะไปในแนวทางที่ดีขึ้นมากนะครับนะหลายๆเรื่องที่คุณเคยมีปัญหาต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักความสัมพันธ์ของคนรักของคุณนะครับหรือความสัมพันธ์ของคนรอบข้างหรือแม้กระทั่งหน้าที่การงานต่างๆที่มันคลุมเครือมันยังมีปัญหาเนี่ยคุณก็เข้าไปแก้ไขไปพูดคุยไปเคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างให้มันลงตัวได้เลยช่วงนี้นะครับนะแต่บางสิ่งบางอย่างเนี่ยคุณก็ยังมีความรู้สึกว่า สิ่งที่เราทำไปเนี่ยรู้สึกในหลายๆเรื่องเนี่ยมันยังไม่ค่อยจะดีพอมันยังไม่ได้สมบูรณ์แบบอะไรนะครับนะแม้กระทั่งในเรื่องของการงานในเดือนนี้ไพ่9ถ้วยเขาบอกว่าการงานในเดือนนี้นะครับนะถือว่าภาพรวมของมันน่ะถือว่าออกมาผลงานออกมาถือว่าดีมากๆใช้คำว่าดีมากเลยดีกว่านะครับแต่ตัวคุณเนี่ยก็ยังรู้สึกไม่ค่อยโอเคยังไม่พอใจกับผลงานของคุณในเดือนนี้หรือแม้กระทั่งเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็แล้วแต่คุณเป็นคนที่ทำอะไรเนี่ยจะเป็นคนจริงจังเป็นคนซีเรียสกับชีวิตนะครับนะจริงจังได้แต่อย่าซีเรียสกับชีวิตเกินไปนะครับนะเดี๋ยวมันจะเป็นการสร้างความกดดันให้ตัวเราเองสร้างความกดดันให้คนรักของเราหรือคนรอบข้างนะมันจะไม่ดีนะทุกสิ่งทุกอย่างในเดือนนี้อะไรอะไรต่อมีอะไรมันกำลังจะเข้าที่ลงตัวอยู่แล้วนะครับ เรามาดูในไพ่ใบที่2นะ7ไม้เท้า Seven of Wands นะครับนะปัญหาอุปสรรคต่างๆที่คุณได้ประสบพบเจอมานะครับทุกๆเรื่องเรื่องงานเรื่องความสัมพันธ์ต่างๆนะครับนะ ในอดีตที่ผ่านมาบางท่านบางคนเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะหนักหนาสาหัสนะแต่โดยรวมแล้วเนี่ยคุณก็สามารถฟันฝ่าปัญหาอุปสรรคต่างๆแล้วก็ได้รับชัยชนะมันในที่สุดถึงแม้ว่าบางเรื่องบางราวบางเหตุการณ์น่ะมันจะทำให้คุณเจ็บปวดทั้งกายและใจแต่สุดท้ายเนี่ยปัญหาทุกอย่างมันจะคลี่คลายในตัวมันเองนะครับปัญหาทุกอย่างมันจะ balance มันจะกลับมา เป็นเหมือนเดิมไม่ดีที่สุดนะทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานนะครับนะไม่ว่าจะเป็นคู่แข่งหรืออะไรต่างๆเนี่ยคุณก็จะมีชัยเหนือศัตรูจากรูปจะเห็นว่าเจ็ดไม้เท้าเนี่ยนะ ผู้หญิงท่าทางเหมือนนักรบเนี่ยถือไม้กระบอง ท่าทางขึงขังก็บ่งบอกแล้วว่านะ ชัยชนะนี่เป็นของเราแต่ว่าเราได้ทั้งบาดแผลแล้วก็ อะไรต่อมีอะไรที่มันเป็นประสบการณ์ให้กับเรานะทุกสิ่งทุกอย่างเดือนนี้แต่ขออย่างเดียวว่าทำอะไรเดือนนี้ก็แล้วแต่นะครับนะอย่าวู่วามอย่าใจร้อนแล้วก็อย่าเคร่งเครียดจนเกินไปนะครับนะมันจะส่งผลเสียต่อตัวคุณเองแล้วก็คนรอบข้างของคุณนะครับ เรามาดูในสรุปกัน เห็นนะสรุปออกมาสวยไพ่ใบสุดท้าย King of Wands ไพ่พระราชาถือไม้เท้านั่งบัลลังก์นะ ทุกสิ่งทุกอย่างจากนี้ไปนะครับ จะจากร้ายจะกลับกลายเป็นดีปัญหาทุกอย่างจะคลี่คลายไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักความสัมพันธ์นะทุกอย่างจะกลับมา happy ending โดยเฉพาะเรื่องของการงานธุรกิจนะครับคนที่ทำงานในองค์กรก็ดีอันนี้แอดมินพูดโดยรวมเลยนะทำงานในองค์กรเอกชนหรือเป็นข้าราชการก็ดีนะครับนะการงานจากนี้ไปจะเจริญเติบโตรุ่งเรืองนะครับนะจะได้เป็นเจ้าคนนายคนจะได้ รับเกียรติยศนะครับนะถ้าแวดวงราชการก็เรียกว่ามีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีการปรับซีให้สูงขึ้นมีการปรับเลื่อนยศให้สูงขึ้นใช่ไหมถ้าเป็นข้าราชการถ้าเป็นเอกชนคุณก็อาจจะได้รับ อย่างเช่นคุณทำงานทุกวันเนี่ยเป็นระดับผู้ช่วยนะครับนะผู้ช่วยผู้จัดการอาจจะได้ขึ้นเป็นรองผู้จัดการหรือเป็นผู้จัดการฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งยกตัวอย่างให้ฟังนะครับนะเขาเรียกว่าการงานจะมีความสำเร็จธุรกิจก็จะมีการเจริญเติบโตมีการขยับขยายงานต่อไป ในเดือนนี้โดยรวมนะครับแอดมินมองว่าชาวราศีตุลเนี่ย ถือว่าอะไรต่อมีอะไรกำลังไปได้ดีแล้วแต่ว่าคุณจะไปสร้างความกดดันให้กับตัวคุณเอง สร้างความซีเรียสให้กับตัวคุณเองเปล่าๆนะครับนะอะไรที่คุณทำดีแล้วนะต้องปล่อยวางด้วยนะ ถ้าเราปรับปรุงแก้ไขค่อยๆทำค่อยๆเป็นค่อยๆไปมันจะดีกว่านะครับ โอเคอันนี้ก็เป็นภาพรวมนะครับของชาวราศีตุลประจำเดือน สิงหาคมปีพุทธศักราช 2567 ก่อนจบนะครับแอดมินก็ขอกล่าวคำอวยพรแอดมินขอให้ชาวราศีตุลทุกท่านนะครับนับจากนี้เป็นต้นไปจงประสบพบเจอแต่ความสำเร็จจงประสบพบเจอแต่ความสุขความเจริญในชีวิตคิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดในสิ่งที่ดีๆแอดมินขอให้ชาวราศีตุลจงสำเร็จสมดังปรารถนาในทุกๆประการนะครับแล้วพบกันใหม่ในเดือนหน้าครับผมสวัสดีครับ